วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่เราได้พาน้องๆเยาวชนในระดับอุดมศึกษาเข้ามาร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาด กิจกรรมพาเข้าไปปั่นจักรยานครับเข้าไปในผืนป่าในระหว่างนั้นก็มีเส้นทางการเรียนรู้ครับว่าป่าแต่ละประเภทมีความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกต่างกันอย่างไร บทบาทของแสงอาทิตย์ส่วนหนึ่งก็คือเป็นพลังงานสำคัญต่อระบบนิเวศป่าไม้ดูดซับคาร์บอนในขณะเดียวกันก็ปล่อยคืนตัวออกซิเจนมาให้กับอากาศที่ดีนะครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ของเรา
ครับวันนี้ก็ได้พายเรือนะครับไปดูในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งจะเป็นระบบนิเวศที่ไม่เหมือนกับระบบนิเวศอื่นนะครับมีทั้งแพลงก์ตอนมีทั้งพืชสาหร่ายบัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นพืชแปลกๆนะครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงนกหรือว่าอะไรทั้งหลายนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็น่าตื่นเต้นมากนะสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดธรรมชาติครับ
ยอดเยี่ยมมากน้องเอ้ย ใช่เลยใช่เลย ทุกคนทุกคน โดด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 ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอใครรู้ตัวว่าโสดโดดสูงสูง ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ว้าว มาริยา
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, and let me hold you tight. I need you, baby.
Trust in me when I say, oh, pretty baby, and if it's quite alright, I need you, baby. And let me hold you tight, I need you, baby. Trust in me when I say.